นะครับ ทีนี้ครับ ก็บอกขนาดของมุมมาครับ มุมที่เข็มยาวกับเข็มสั้นกระทำต่อกันนะครับ ว่าเป็นมุมกี่องศา แล้วเขาย้อนกลับมาถามว่ามันจะต้องตรงกับเวลาอะไร โดยเขากำหนดขอบเขตช่วงเวลามาให้ อย่างอันเนี้ย ตั้งแต่สามทุ่มถึงสี่ทุ่ม ในช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม นะยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกานะครับนะ เข็มจะทำตอนที่เข็มทำมุมกันห้าสิบองศานั้นตรงกับเวลาอะไร เด็กๆลองนึกถึง สูตรมุมระหว่างเข็มตรงนี้ก่อน นะครับนึกถึงสูตรมุมระหว่างเข็มตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ เทอมตรงนี้เอาที่ข้างในเนี้ย ห้าจุดห้า m ลบ สามสิบ h เนี่ย กูย้ำกับลูกไปแล้ว ว่าความหมายที่แท้จริงของมันคือ เป็นการตั้งคำถามว่ามุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้นอยู่เท่าไหร่ใช่ป่ะ ซึ่งจริงๆไอ้ห้าสิบองศาเนี่ยมันอาจจะเป็นมุมเข็มสั้นมากกว่ามุมเข็มยาวก็ได้ ดังนั้นแปลว่าตอนที่เราแทนค่านะครับไอ้ตรงนี้นะครับอาจจะเป็น ห้าสิบหรืออาจจะเป็นลบห้าสิบ ก็ได้ งงๆไหมครับ เออ เนี่ย แบบแรกนี่คือแทนค่าตามมุมที่เขาให้มาคือห้าสิบ absolute เท่ากับห้าสิบ ซึ่งถ้า absolute เป็นห้าสิบแสดงว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี้ยเป็นห้าสิบก็ได้เป็นลบห้าสิบก็ได้ ทำให้ลูกได้เป็นสองสมการนี้ครับ เป็นห้าสิบกับเป็นลบห้าสิบครับ เนี่ยเป็นห้าสิบกับเป็นลบห้าสิบ เอาแค่นี้ก่อนสับสนไหมลูก กับกรณีที่สอง ถ้าไอ้มุมห้าสิบเนี้ย มันมันแท้ที่จริงไปได้มาจากการที่ มุมระหว่างเข็มที่คำนวณได้อะ มันเกินร้อยแปดสิบ แล้วลูกก็เลยเอาสามร้อยสิบตั้ง ลบมุมมุมนั้นแล้วมันได้ออกมาเป็นห้าสิบ นั่นแสดงว่าไอ้มุมระหว่างเข็ม ที่คำนวณอ่ะมันจะต้องเป็นสามร้อยสิบ ดังนั้น เวลาโจทย์กำหนดตรงนี้มาให้อ่ะลูกต้องคิดอีกค่าหนึ่งของมันด้วยครับ ไม่ใช่คิดห้าสิบอย่างเดียว เห็นไหมครับ งงปะครับ
มันมันใช้ค่าสมบูรณ์ได้
ตอนนี้เราใช้ค่าสมบูรณ์อยู่นะครับ คืออย่างนี้ก่อนลูก อันเนี้ย คือเราไม่รู้ไงครับว่าไอ้ห้าสิบองศาเนี่ย มัน มันเป็นมุมที่เราได้มาจริงๆจากการที่เอามุมเข็มสั้นลบมุมเข็มยาวแล้วมันไม่เกินร้อยแปดสิบจริงหรือเปล่า เออ หรือมันเป็นอีกแบบหนึ่งที่พอลบกันแล้วแล้วมันเกินมันเกินร้อยแปดสิบเราเลยเอามาตอบไม่ได้ เราก็เลยต้องเอาสามร้อยสิบตั้งแล้วลบเลขตัวนั้นใช่ป่ะแล้วมันออกมาเป็นห้าสิบ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย ที่คำนวณได้เนี่ยมันมันย่อมไม่ใช่เลขห้าสิบหรอก มันต้องเป็นเลขที่เยอะเกินกว่าร้อยแปดสิบใช่ป่ะ งั้นเลขตัวนั้นก็คือ ย้อนกลับไปอ่ะเอาสามร้อยสิบลบห้าสิบ คือสามร้อยสิบ เนี่ยรู้ต้องรู้ต้องคิดเป็นสองสมการนี้ก่อนนะครับ เป็นสองกรณีก่อน ตอนนี้แยกเป็นสองกรณีก่อน โอเคป่ะ งั้นครูสมมุตินะถ้าตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสี่สิบ ลูกจะต้องคิด สี่สิบ กับอะไร กรณีหนึ่งคือสี่สิบองศาตามที่โจทย์ให้กับอีกกรณีหนึ่งคืออะไร ถ้าแท้ที่จริงแล้วหากคำนวณตามนี้จริงๆมุมที่ได้มันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ้คำว่ามุมที่มันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบตรงนั้นน่ะมันคือมุมเท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบ ลองนึกสิถ้าลูกคำนวณตรงนี้ได้สามร้อยยี่สิบอ่ะลูกเอามาตอบได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ลูกต้องเอามันไปตั้งเอาสามร้อยสิบตั้ง แล้วลบด้วยสามร้อยยี่สิบมันถึงจะออกมาเป็นสี่สิบได้ใช่ป่ะ เนี่ยครับลูกต้องลูกเลยต้องคิดทั้งสองกรณีเนี่ยครับ เวลาที่เขากำหนดมุมมาให้เราอ่ะ ลูกไม่ใช่คิดมุมนั้นมุมเดียวลูกต้องคิดอีกมุมหนึ่งด้วย เอาใหม่นะ สมมุติเขากำหนดมุมมาให้เป็นหนึ่งร้อย ลูกต้องคิดสองกรณีแล้ว กรณีหนึ่งคือร้อยกับอีกกรณีหนึ่งคือ สองร้อยหกสิบ เอาใหม่ สมมุติเขากำหนดมุมมาให้เป็นร้อยยี่สิบลูกต้องคิด เท่าไหร่บ้าง ร้อยยี่สิบ กับ สามร้อยหกสิบลบร้อยยี่สิบเหลือสองร้อยสี่สิบ ลูกต้องคิดทั้งสองกรณี แล้วเมื่อลูกคิดแต่ละกรณีครับอย่างเช่นอันนี้ครับนี่คือกรณีแรก เนี่ยกรณีแรก ค่าสัมบูรณ์เป็นห้าสิบ แสดงว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี้ยเป็นห้าสิบก็ได้ เป็นลบห้าสิบก็ได้ โอเคป่ะ กรณีแรกจึงแยกออกมาเป็นสองเหตุการณ์ จึงแยกออกเป็นสองอัน เช่นเดียวกันกรณีที่สอง ถ้าสมบูรณ์ได้สามร้อยสิบแสดงว่า สิ่งที่อยู่ข้างในเนี้ย อาจจะเป็นสามร้อยสิบก็ได้อาจจะเป็นลบสามร้อยสิบก็ได้ ก็เลยได้มาเป็นสมการที่สามสมการที่สี่เหตุการณ์ที่สามเหตุการณ์ที่สี่ เนี่ยเวลาทำจริงๆคือแบบนี้เลยลูก ถ้าลูกไม่วิเคราะห์ที่ตัวเข็ม ลูกต้องทำทั้งสี่อันเลย แต่ถ้าลูกวิเคราะห์ที่ตัวเข็มลูกจะรู้ครับว่าเฮ้ยไม่ต้องทำสี่อันหรอก ทำสองอันไหน เพราะมันจะมีอยู่แค่สองเวลาครับไม่ใช่มีสี่เวลาแล้วก็ไม่ใช่มีแค่เวลาเดียว โอเคไหม ถ้าลูกเอาสมการนี้ แล้วแทนองศาตรงนี้ลงไปลูกจะได้มาแค่เวลาเดียว แล้วลูกก็นึกว่ามันหมดแล้ว แต่จริงๆยังไม่หมดมันยังมีเวลาอื่นอีก โอเคป่ะ เออเนี่ยมันจะอยู่ในสี่เหตุการณ์เนี้ย ถ้าลูกไม่สังเกตเข็มลูกต้องลูกต้องทำทั้งสี่เหตุการณ์เลยแล้วดูว่าเวลาไหนที่เป็นไปไม่ได้ ก็ตัดทิ้งไป แต่ถ้าลูกสังเกตตัวเข็ม ว่ามุมชนิดไหนมากกว่ากัน ลูกก็จะตัดออกไปได้สองเหตุการณ์ไม่ต้องเหนื่อยหายไปครึ่งหนึ่งงานลดไปครึ่งหนึ่ง โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มดูข้อนี้กันไฟล์นี้เริ่มยาวแล้ว